สองคนมันเหงา
ครับผม
เฮ้ย
โอเคครับ
เอาตัวอะไร
อารมณ์แบบโอ้
ครับ
ยแต่ตัวเต็มคุ้ม
ครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ไวโอเลตโอ้โหเรียบร้อยจังหวัด
นี้พร้อมกันครับ
แต่เธอไม่คิดถึงเรา
เปิดไมค์เปิดไมค์ร้องเพลง
เปิดไมค์เปิดร้องเพลง
ฮะ
ไอ้ดึงโดน
<laughs>
ฝนตกไหม หลอกประตูครับหลอก
หลอกประตูครับหลอกประตู
ดึงไม่โดน
ไม่โดนเอาครับแล้ว
ตีลงตีลง จบไหนวะ
ไม่รู้จบบน
เฮ้ยเตะไม่นะ
ไฮเต้เกือบตาย ล่อเหรอ ได้ มึงมาเดี๋ยวกูจะล่อไงเนี่ย
ดึง
เอ้าพี่แก๊ก ไม่มึงออกเล่นแก๊ก
กูนี่แหละ
อ๋อ มึงโคตรสองมาตรฐาน
กูออกล้างนะกันแก๊ก
กูออกล้างนะกันแก๊ก
สี่อ่ะ
โอเค
หรือเพลงมันเศร้าวะ
เพลงมันเศร้าวะ
ใช่เพลงมันเศร้า
มาหน่อยก่อนมาหน่อยด่วนด่วนมันยังไม่เห็นกู ได้ ช่วยด้วย
เรียบร้อยเพลงเข้าสุด
นะ เอ๊ะ
โอ้ เองก็มีเขาจริงๆเลย
ไอ้สตันหลุด
ไอ้สตันหลุด
มีเราเลย
ก่อนเองจะพูดแบบนั้นเองรีบขึ้นคอมมาเถอะ
กูเลยทำมาเถอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขา
มันเอาป่ามันเอาบัฟไปหมดแล้ว
ยาวนี่เป็นไดมอนด์สี่
โอ้โห
ไดมอนด์
รีบขึ้นมาวิวพวกผมรออยู่ พอวิวขึ้นปั๊บอ้าว50 ดาว
ไม่ได้เหรอ ไม่เอาอีก ปานเปิดใจ บอกเล่นกันในพักเอง
ตึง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  มึงว่ากูจะชนะอีเหี้ยนี่ได้ไหม
เราไปบ้างเลย ป่าหายไปเยอะมาก
ทำอะไร กูไปบนหรือกลางไม่ได้นะโว้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
อ้าวแล้วตายหาหมดคือเหี้ยน่ะ
เก็บยิวหลังป้อม
มันไปเก็บเลือด
มันไปเก็บเลือดอ่ะ
เทคนิค
เทคนิคว่ะ
ถ้ากูเจอแต่คนช้ำๆเลย
แล้วมึงดูดาวพวกมึงดิ
ถ้ามึงดูดาวพวกมึงดิ
ไม่ยอมอ่ะเหี้ย
เฮ้ยมึงดูคอมเมนเตอร์อยู่
เฮ้ยมึงดูกูเดี๋ยวคอมพิวเตอร์อยู่เลย
หรือเป็นเพราะกูปรับภาพสวย
หรือเป็นเพราะกูปรับภาพสวยมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยไอ้เหี้ยมันหิวกูจัดเลยอีลูกเอ็ม
ปีนะปีนะ
ไอ้เกม
<laughs> ไอ้เหี้ยเหล็กเกมมึงโดนกูแน่อีลูกเอ็ม ขอ3-4 ทีพอ
อารามน้อง เด็กกูดิ
ขอของอีก3 อย่าง
ฟิกเกอร์ผิดกู
เกือบผิดกู
กด skill หนึ่งฟิกเกอร์เฉยกู
กูกด skill เห็นกู
ไม่นะพี่ให้จะเตะกูล่วง
ตายตายอารามตาย
ตายตายตาย
เพนอยู่ล่าง ไม่ต้องห่วง
เจนกลางแตกวะน่ะ
เจนกลางแตกวะน่ะ
ไม่ใช่กลาง
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ไง
ตามมากับมึง
ตามมากับมึง
มาทำไม
ไม่ไหว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดินล่าง
เดี๋ยวพี่มาฮะ
ถึงคิซี่มาฮะ
เอาตัวไหนบอกเลยแบบ
ตัวไหนบอกเลยแบบต้องบอกเป้าหมายก่อนเดี๋ยวจะได้เดินได้
เอาคิกซี่ไม่ชอบหน้ามัน
ได้
สักพักไอ้เฮียลิงโดน nerf
ใจเราต้องนิ่ง
แม่งมีไอรอน
ช่วยบอลหน่อยดิบอลจะตายนะ
ต้องการกำลังเสริม
เดี๋ยว
ช่วยหน่อย ก่อนนะ เวลา ต้องไป ร็วกว่านี้วะไปเลยไป
เดี๋ยวตายแล้ว
ลองดู
เอาดิเอาดิ สวย
อารามล็อกแล้วอารามล็อกแล้วแต่ตายไปแล้ว
ล็อก
กันไม่ได้กันไม่ได้ป้อมเหลือแค่นั้น
ป้อมล่างมันจะเข้า
ข้าจะทำให้เจ้าจำข้าไปจนวันตาย
เดี๋ยวป้อมล่างค่อยถอนคืนแล้วกัน
เชี่ย
พี่แฮเตะกูโดนดิน
เนี่ย
ที่แรงมาก
ที่แรงมาก
อีกแล้ว
วิ่งไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
ยิงไม่ทันแล้วทีนี้
วิ่งไปแล้ววิ่งไป กูอยู่บนนะเพื่อนๆทุกคน
อยู่บนนะเพื่อนๆทุกคน
เฮ้ยอารัม
บอกแทงนะกูไม่ออกเวท
บอกแทงนะก็ไม่ออกเวทนะ
เรามีตัวเฟิร์สหลายตัว
เรามีตัวเฟิร์สหลายตัว
ออกเวทแปลก
ไม่ได้ออกเวทมันแรง
ดึงทีตัวขาด
ไม่ออกเวทแรงนะเว้ยถ้าเราไม่มีแบบว่าตัวมีเฟิร์สมีตัวเดียวอย่างเงี้ย
ถ้าเราไม่มีแบบว่าตัวมีเฟิร์สมีตัวเดียว ออกเวทแกอะ
เวทแก
สวยสวย
โอ้ยกูโดนป้อมตีตายไอ้เหี้ย
ข้าเราดักสายฟ้า
ไม่รู้กูทำทำไมเหมือนกันแต่ว่าคิกซี่เป็นฟิกเกอร์ละ
คิกซี่ติดฟิกเกอร์ละ
คิกฟิกเกอร์ไปละ
ตีฟิกเกอร์ไปละ
มันนึกว่าคนอยู่เนี่ย
ไม่ว่าคนอยู่เนี่ยไม่มีคน
ขอไล่เคลียร์ป้อมล่างก่อน
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
Arai Wa
ตื้อตื้อตื้อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้กัน
ไม่ทันไม่ทัน
ผ่านไม่ทัน
เตะปรับสถานะไม่ทันเมื่อกี้
เตะปรับฐานะไม่ทันเมื่อกี้
skill หนึ่งไปทางนู้นแล้ว
ยิง คิวหนึ่งไปทางนู้นแล้วแล้วคุณเป็นว่า
กูวิ่งรอยที่อะไรอ่ะ อุ้ยแล้วแม่งมาสามตัว
คาต้าไหวปะ
คาต้าไหวปะ
สวยคาต้า
เฮ้ยแม่งจะตามสุดไปไหมวะ
สวยคาต้า
ล็อก
เรียบร้อยซาตากูแตก
ไม่ต้องห่วงหนีไหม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 
ต้องห่วงหนีไหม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 
ลงไปเพลงไป
กำลังไปเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่เราจะตายนะเนี่ย
เอาเพนดิเอาเพนดิ
ไป
พุ่มนี้พุ่มนี้สักพุ่มหนึ่งแถวเนี้ย
พรุ่งนี้สักทุ่มหนึ่งอะแถวเนี้ย
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
สวยสวยสวย มันล็อกไปแล้วมันล็อกไปแล้วนะ
ล็อกไปแล้วล็อกไปแล้วนะ
ที่ยกไปอย่าง
ที่ยกไปแล้วยกไปเลย
ตียกไปแล้วยกไปเลยกี่เลย
ยกละยกกูละยกกูละ
สวยสวยสวยถอยถอยถอย
ถอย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 
เชี่ยตายปะวะ
จะตายปะวะ
สวย ลิงลิงไม่
ตารางมาหมดตารางมา
ลิงไม่ลิงไม่ต้อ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 ง
ไม่ได้อยู่นะอาราไม่มีปัญหา
ได้อยู่นะเราไม่มีมานา
เมื่อกี้อาร์บอก
กูไม่มีเรื่อง
บอก
ใช่ใช่มันไม่มีเวลามีเรื่อง
ใช่ใช่มันไม่มีมานาเราเนี่ย
เรื่องมีเรื่องกว่านี้สวนเลย
กูจัดของก่อน
มีบอกไหม
วิวสเปเชียล
โอ้ยเหี้ยเนี่ยกูนึกว่าลิงโด
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้
ไม่เปิดเพลงนี้ดีกว่า
<laughs> ยูอ่ะไหม
กูยังค่าศูนย์อยู่เลยเฮีย
ยูเอาไมสเปเชียล
ดูคลิปละ
โอเค
ข้าเราดังสายฟ้า
อยากได้คิกซี่ว่ะ
ออกมาละ
เอาปะล่ะ
ใจเย็น
บอกให้พูดอ่ะ
พูด
เกมมาเห็นกูละ
เกมไม่เห็นกูละ
ขอได้โบเคนกูก็เริ่มกระทืบได้ทุกคนละ อาจจะยกเว้นเพนแล้วก็ยีน่า
สายตาข้ามองทะลุปรุโปร่ง
หายไปทั้ง3ตัวด้วยนี่หว่า เฮ้ยเพนอยู่กับกูเพนอยู่กับกู กูยืนอยู่ตรงนี้เลย แม่งไม่มา
ที่อยู่กัน
มันไม่อันติมาวะ
ที่อยู่กลาง
อยู่ตรงนาคอนนะยีนะ
ตรงนาคอนะยีน่า
เป็นไงอะไรสัตว์ล็อกดิเออนั่นแหละ
เพนทำอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่าฮะ
เฮ้ยไฮเตะขอโทษ
เฮ้ยไฮเตะขอโทษ
ไอ้เหี้ยไฮเตะกำลังลำ
เกมติดกำลังล้ำ
ดึงหายโต้
วิวพุ่งเข้าไปเก็บหมดเลยแผงหลังหายหมดเลย
เยี่ยม
เอาตานี้ชนะเฉย
เก็บบิ๊ก
เหี้ย ไม่อยากเผ็ดแล้ววะ
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้
ไม่มีที่ดูดเลือด นอนแม่งหมดเลยป้อมแม่ง เล่นเยอะดีนะ
ข้าเราดังสายฟ้า
ล้างฐานะ ลืมไปไม่หิวนี่หว่า
ลืมไปไม่หิวนี่หว่า
ไอ้เหี้ยกูโดนสตันไอ้เหี้ยทุบอีกทีนึงอาจจะแบบ
ดึงไม่ทัน
ดึงไม่
เสี่ยงได้สักตัว 100% ได้ไหม
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย
อลัมยังไม่ล็อก
แล้วกูเข้าไปโดนจับให้ กูจะเป็นผู้เสียสละ
ล้างฐานะล็อกกูแล้วล็อกกูแล้วทุกคน
น้ำล็อกแล้วล็อกแล้ว
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโดนเด้งกูโดนเด้งกูโดนเด้ง
ข้าเราดังสายฟ้า
ทีนึง มี
เอ้าเอา
นี่
ก็ติดเดียวก็ติดถอยถอย
เอาไอ้เหี้ยมันฟิกเกอร์ติดฟิกเกอร์ติด ไอ้เหี้ยกูรอด
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยกูรอด
แล้วเนี่ย
มึงรอดได้ก่อน
มึงรอดได้ไงวะ
จังหวะเซอร์ไพรส์เฉย
เหี้ย
รอดเฉย รอดเฉยเลย
กูยังงงเลยรอดได้ไงโอ้
ก็เฉยเลย
แม่ง EYO ฟิกติดไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูดึงครบ20 รอบ
เดี๋ยวกูดึงครบ20รอบ
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไป
เออเอออีห่าตายหาย
กูเราไปรับ
เลย
ไม่ทันหรอก ไปได้ก่อนตาย ฟังไม่ได้ก่อนตายต้องดู
เหลือแบบดิจิตอลแล้วก็
เหลือแบบดิจิตอลแล้ว
ตายกูโดนล็อก
แบบดิจิตอล ด้านบนด้านบนนะความด้านบน
ด้านบนด้านบนขวาด้านบน
เย้เมื่อกี้โดนล็อก กูพร้อมแล้ว
สองแรกสองเฮ้ยหนึ่งแรกสองไม่คน
ให้หนึ่งเลขสองไม่
โอเคไม่ทัน
กูเคลียร์เฉพาะนี่อย่างเดียว
ตายฉ่ำ ไม่เป็นไรครับชิวๆ
เขาไม่ชิว
เขาไม่ชิว
พวกผมอะไม่ชิว
กูหนีกูทัน
เอ้ยชิวพวกเราชิว แต่คนอื่นชิวไหมไม่รู้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมึงเห็นตัวเหี้ยไหม
ลงไฟฟ้าก่อนนึงใจเย็นเพื่อน
มาล็อกกูมาล็อกกู
เอ้า
เฮ้ยทำไมมันทุบไม่ตาย
ไม่เป็นทุกจ่าย
กูอยากรู้เหมือนกัน เหี้ยเมื่อกี้กูทุบไม่โดน
ไม่กับ
แล้ว
สวยชนะ
เออ
เมื่อกี้กูพูดว่า
ที่กูพูด
อะไรนะ
ที่กูพูดว่าอะไรนะเกมพลิก
เกมพลิก
เผ็ด
ระวังระเบิดนะแรง
ระวังระเบิดนะแรงกว่านะ
โวะโวะ
เคฟิกเกอร์มาฟิกเกอร์หมดฟิกเกอร์หมด
พิกเกอร์มาพิกเกอร์หมดพิกเกอร์หมด
เดี๋ยวกูกันบนเอง
ได้
ได้
ไม่ใช้ skill ทุกอย่างเลย
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้
กูตายหาไป4 ตัวแล้วฆ่าไปแค่2เอง
ลุงรอเล่นไฟสองอ่ะ ไม่กับกู
ได้
กูไปต้องเฝ้าแฮเตะ
เดี๋ยวกูไปก้าเป้าให้สิ
ต้องตีป้อม
ต้องตีป้อม
เฮียแล้วกูพูดเมื่อกี้
เดี๋ยวละกูพูดเมื่อกี้
อย่าให้แฮเตะตาย
แย่งบัฟฟ้าซะหน่อย
ดักดักดักมาเกมนี้สูงอ่ะ
คีบบนสูงคีบบนสูง
เร็ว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 
ได้
ตีเลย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 ตี
ได้
ช่วยกูตีช่วยกูตีช่วยกูตี กูไม่ไหวกูไม่ไหว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เร็วดังสายฟ้า
ไม่ได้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 
หนีหนีหนี
ไม่ได้
โอ้ยอุ้ยเฮียแม่งเด้งอย่างนาน
หนีหนีหนี
ถอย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 
โอ้
โอ้
มึงเห็น damage นั่นไหม
เห็น damage นั่นไหม
ไม่คุ้ม
มันฟิกมันฟิก
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เข้าไปทำไม
กูไม่รู้
มึงไม่รอเคลียร์คลิปอ่ะ
กูจะเข้าไปเอาไวโอเลตเหี้ย
ไอ้เหี้ยพริกไอ้สัตว์มึงไม่น่าพูดเลยปอน
บอกแล้วสมัครเกมพลิกพลิกจริงไง
เว้ย เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
สักพักก็ส่งไปหายูเลย
สัตว์เอ้ยแพ้อีกแล้ว
เหี้ย
ขาดทุนมา1 ดาว
หลายดาวแล้วกูอ่ะกูจะตกไปคอมสอง